สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่นวันนี้เสนอเรื่องของขวัญปีใหม่ของผู้พิการ งานวันคนพิการสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรูปแบบงานและกิจกรรมที่สอดคล้องกับประเด็นหลักขององค์การสหประชาชาติและคำนึงถึงการเข้าถึงงานและรองรับคนพิการทุกประเภทอย่างทั่วถึงโดยมีกิจกรรมสำคัญที่น่าสนใจเช่นพิธีมอบรับโล่ประกาศเกียรติคุณเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติแก่คนพิการและหน่วยงานองค์กรที่มีการดำเนินงานด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือว่าด้วยการส่งเสริมระบบขนส่งเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้ารวมทั้งการพัฒนาศักยภาพเพื่อขยายโอกาสในการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้สำหรับคนพิการและผู้ดูแลคนพิการระหว่างกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด การอ่านสารวันคนพิการสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดย ยู เอ็น Resident Coordinator และนายกสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย กิจกรรม Kick Off เปิดตัวภารกิจเร่งสร้างคุณภาพชีวิตคนพิการ อีกทั้งมีการจัดนิทรรศการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านพระราชกรณียกิจด้านต่างๆสำหรับการจัดงานวันคนพิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ มีการดำเนินการตามกรอบแนวทางการจัดงานที่มีความสอดคล้องกับประเด็นหลักขององค์การสหประชาชาติซึ่งกำหนดจัดงานในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในลักษณะบูรณาการร่วมกันหลายหน่วยงานในระดับพื้นที่และเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนในสังคมเข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดและศูนย์บริการคนพิการจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดร่วมกับจังหวัดบูรณาการจัดงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ สำหรับนโยบาย Quick Win ของรัฐบาลนั้นโดยเฉพาะการดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเท่าเทียมกัน และในเร็วๆนี้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะมีผลงานชิ้นสำคัญที่เกี่ยวกับนโยบายหลักของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในการดูแลกลุ่มคนพิการคือการปรับหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการประเมินความพิการซึ่งจะออกประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้มีผลบังคับใช้เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ นอกจากนี้เรื่องการปรับเบี้ยความพิการจาก แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้า ขณะนี้ได้เสนอเข้าสู่วาระการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี เพื่อของงบกลางจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับกลุ่มคนพิการที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทจาก แปดร้อย บาท และจะพยายามผลักดันให้ได้รับเบี้ยความพิการ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าทุกปี ขอขอบคุณข้อมูลบทความดีๆจากเว็บไซต์ บางกอกบิสนิวส์ ดอท คอม